สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูหอยลายสามรสหรือว่าหอยลายทอดกรอบสามรสค่ะ รับประทานกับข้าวต้มนะคะ หรือว่าจะทานเปล่าๆก็ได้ หรือว่าจะทานกับข้าวสวยก็ดีค่ะ แล้วแถมวิธีการทำนะคะก็ง่ายมากเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือง่ายๆเลยนะคะ น้ำพริกเผาแม่ประนอมซื้อมาแบบซองนะคะ ในปริมาณ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะมีขนาดซองขายแล้วนะคะ สะดวกสบายมากๆ ต่อไปค่ะก็คือหอยลายนะคะ หอยลายซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซื้อมาเป็นแบบแพ็คค่ะ สองแพ็ค ทั้งสองอันปริมาณก็รวมทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อย กรัมค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะนำหอยลายมาทอดก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดหอยลายเลย เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเยอะพอประมาณเลยนะคะ จากนั้นหอยลายทั้งสองแพ็คค่ะ เทลงไปทอดเลยค่ะ ส่วนไฟที่ใช้นะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่ะ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหอยลายจะกรอบค่ะ เพราะว่าหอยลายเนี่ยมันสุกมาอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เราทอดเพื่อที่จะให้หอยลายกรอบค่ะ ในการที่ทอดหอยลายนะคะ ก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง เพราะว่าหอยลายเนี่ยเขาจะมีน้ำอยู่ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะคายน้ำออกมา พอคายน้ำออกมานะคะ หอยลายเนี่ยก่อนที่จะกรอบนะคะ ตัวเขาก็จะค่อยๆหดหดแล้วก็เล็กลงค่ะ ตอนนี้หอยลายของเราก็เริ่มจะกรอบแล้วนะคะ แล้วน้ำมันนะคะก็จะขึ้นเป็นฟอง ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ ให้ทอดเช็คไปเรื่อยๆ ก็ให้ดูสังเกตดูเอานะคะว่าหอยลายกรอบแล้วหรือยังค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนนะคะไม่ชอบกรอบมากนะคะ ก็พอแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราก็จะเอาความกรอบที่เท่านี้นะคะ เราก็จะเอาไปกรองเอาน้ำมันออก พอกรองเอาน้ำมันออกแล้วนะคะ ให้เราตั้งกระทะใหม่ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นน้ำพริกเผาแม่ประนอมค่ะ ในปริมาณทั้งหมดหนึ่งซองก็คือ ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ติดแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติก่อนให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยติดแก๊สค่ะ เดี๋ยวเราปรุงรสชาติ ปรุงรสชาติอย่างแรกเลย เราใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันหอยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนใครที่ชอบเป็นผงชูนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครแพ้ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ จากนั้นค่ะให้เราติดแก๊สเลย ไฟที่ใช้นะคะ ก็ต้องเป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เช็คดูนะคะว่าน้ำเนี่ยงวดแล้วหรือยัง ถ้าน้ำเริ่มงวดลงไปอีกสักนิดนึงค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็ใส่เนื้อหอยลายที่ทอดกรอบแล้วลงไป จากนั้นก็ผัดและคั่วต่อไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปค่ะ แล้วก็สังเกตดูว่าน้ำเขาเนี่ยจะค่อยๆงวดลง แล้วน้ำเนี่ยจะค่อยๆเคลือบไปที่หอยลายนะคะ หอยลายสามรสของเรานะคะ รสชาติก็จะเหมือนกับหอยลายกระป๋องทั่วๆไปที่เราได้ซื้อกันเลย ถ้าใครไม่อยากซื้อกินนะคะ ลองมาทำทานเองนะคะ รับรองว่าอร่อยแล้วก็เหมือนมากๆ แต่ถ้าใครที่ชอบรับประทานเผ็ดนะคะ แนะนำว่าน้ำพริกเผาให้ตำเองค่ะ แต่ถ้าใครนะคะไม่ชอบความเผ็ดแล้วอยากจะให้เด็กๆรับประทานด้วย ก็แนะนำเป็นน้ำพริกเผาแม่ประนอมเลยค่ะตอนนี้หอยลายของเราก็ได้แล้วค่ะ ได้เสร็จแล้วจะเสิร์ฟใส่ถ้วยออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำหอยลายสามรสหรือว่าหอยลายกระป๋องนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้เราก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ